รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสู่ประชาคมอาเซียนนะครับรายการที่ส่งเสริมให้คนไทยติดอาวุธทางปัญญาครับเพื่ออยู่กับสังคมอาเซียนนะครับวันนี้อยู่กับผมสุภวัส วรมาลีครับและก็เช่นเคยนะครับอาจารย์ดร.จีระ หงส์ลดารมภ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
คุณบิ๊กผมจะย้ำนิดหนึ่งว่าถึงจะเข้าอาเซียนแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
รายการเราก็ยังอยู่
อืม
กับอาเซียนนะ
ครับเอาละครับวันนี้มาพูดคุยกันเรื่องราวที่เป็นที่สนใจนะของสังคมกันบ้างนะครับคือเรื่องราวของการลงประชามติครับเดือนนี้แล้วครับอาจารย์ครับเดือนสิงหาคม
ผมผมฟันธงเลยนะคุณคุณบิ๊กว่า
อืม ครับ
รัฐบาลคสชเนี่ย ท่านตั้งใจอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็การที่มี มีชัยฤชุพันธ์
อืม
ผมเชื่อว่า รัฐธรรมนูญ ครั้งนี้เนี่ยมันก็คงไม่มีอะไร สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
อืมครับไม่มีอะไรสมบูรณ์ครับอืม
แล้วมันก็ต้องเป็นรัฐธรรมนูญซึ่งสะท้อน สถานการณ์
อืม
ที่เป็นอยู่ก็คือสถานการณ์ซึ่งเป็นการปฏิวัติแล้วก็อาจจะต้องประคับประคอง
ครับ อืม
เพราะนั้นเวลาคนไปลงประชามติเนี่ยก็อย่าไปเวอร์แบบว่าต้องเป็นประชาธิปไตย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ในอดีตเราก็เคยมีนายกเปรมนะ
ครับ
ซึ่ง มาจากไม่ใช่มาจากเลือกตั้งด้วยใช่ไหมก็ดูแลประเทศมาตั้งนาน
อืม
ผมก็เลยอยากให้ คือทุกคนไปใช้สิทธิเสรีภาพเต็มที่นะ
ครับ
แต่ว่า ใช้ด้วยความ ระมัดระวัง
อืม
นะว่าประเทศของเรา ไปในทิศทางไหนแล้วก็ดีใจที่คสช.ตอนหลังๆก็เปิดโอกาสให้ คือผมว่าเขาเขาจะ คิดไม่เหมือนคสช.ก็ไม่เห็นเป็นไรใช่ไหม
ครับ อืม
เพราะก็มีคนไทยเป็นจำนวนมากที่ผมคิดว่าอยากให้ ประเทศเนี่ยหนึ่งปราศจากคอร์รัปชันใช่ไหม
ครับ ครับ
สองเป็นประเทศที่ปราศจากความรุนแรงถูกไหม
อือฮึครับผม
ประคับประคองประเทศไปถึงจุดหนึ่ง
ครับ
แล้วคนไทยก็เข้าใจ เสรีภาพมากขึ้นเนี่ยเสร็จแล้วเราก็กลับมา
ครับ
สู่ประชาธิปไตยซึ่งเป็นของคนไทย
ครับ
ก็ฝากไว้แค่นี้ฮะ
ครับก็วันที่เจ็ดสิงหาคมนะครับก็อยากจะเชิญชวนคนไทยทุกคนครับเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับออกไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับในการลงประชามติครับเอาละครับนี่คือช่วงแรกของรายการนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาติดตามในช่วงต่อไปของรายการครับ
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่ง จะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
Professor Senge, welcome to my program.
Thank you.
And uh, this is your first time in Thailand?
Uh, no, it's not my first time, but it's been many, many years.
Mm. So people in Thailand very excited about your coming here.
Uh, it's been a fun, been a fun couple of days. I really enjoyed it a lot.
And P M A T is celebrating fifty years.
Yeah, it's a big deal for them. Yeah.
I, as a human resource old person, I support the, this organization. But let, let us uh, come to the point. Uh, the fifth disciplines that you had, uh, personal mastery and all that. Uh, re- recommend to them how people from your own point of view can apply to first individual and perhaps to organization, so that uh, take the opportunity that you are here, uh, reading the book and then get some idea from you.
Well, first off, there's no, uh, there's no rules. It's not like do one thing, do two things, do three things. Uh, and when we, when I come here, for example, we did a, uh, a day-long workshop, two half days.
Mm, mm,
And what I always try to do in that sort of thing is give people a, a very intuitive understanding. So for example, the very first thing people did in the workshop is they spent time really in a, in a serious conversation about what's important to them in their life.
mm, mm,
So you said it a minute ago, in some ways, you, I, the word apply is a funny word
mm,
because you don't really apply things to yourself. You know, you're not uh, uh, a, a board that somebody sticks something on. You do things
mm,
and you learn through doing.
mm,
So the first question is, well, what are some of the things I could start to do?
mm.
So the very first practice that we had in the workshop yesterday was people simply talking in a small group, each person about things that are really important to them in their life.
In life, not in work yet. Mm, life first.
In their life. It could include work. I, I always say, take whatever aspects you focus on.
Mm,
It's very natural, of course, in a setting with a lot of professionals, people will talk about in their work context, but that's really up to them.
mm, mm,
But getting kind of connected with what it is that really matters to me. We started and ended the workshop in different ways on that same theme, uh, because, you know, all learning, ultimately, if it's real learning, is motivated by the aspirations of the learner. At some point, you wanted to walk.
Mm.
Somebody didn't convince you to walk. You <laughs> decided at some point, I think walking would be a good idea, or whatever.
Mm.
So the real learning processes always have this inner root.
<laughs> Actually, I may not uh, we come to the same conclusion when I do workshop. Usually I ask them to discover themselves.
Yeah. First thing about all learning, technically, is it's doing. You don't learn anything except through doing, ultimately.
Mm.
That's how we learn anything.
Mm.
Doesn't matter if it's something like walking or riding a bicycle or learning advanced mathematics.
Mm.
Doesn't really matter. At some point, you learn through doing. So
Mm.
reading can spark
Yeah.
or catalyze the learning process.
Give you passion and knowledge.
Can give you orientation. Well, knowledge is a tricky thing. It can give you information. You do not get knowledge through books, technically. You get information. Not what, then you have to ask, well, what's knowledge? A lot of times we use the word knowledge so it's like big information. Oh, you really know that. No, you know about that. But what you really know is inside you, and it always shows up in how you do things.
Mm.
So for example, people say, oh, well, you know, I really know a lot about working with people.
Mm.
But then you watch the person working with people and you say, this person is not very competent. They may know a lot about working with people, but they may not actually know how to work with people.
Mm.
So um, there's many facets of learning. Taking in information, being stimulated, having ideas can be part of it.
Okay, uh, reading, doing, uh, uh, anything else that consider part of your learning?
Well, for most of us as human beings, learning is both personal and social. So for example, we learn to walk in a community of walkers,
Mm. Mm, mm,
right? We learn to speak through interacting with other human beings.
mm.
So learning always has this social component. Um, and so the, the, the nature of the relationships. You know, in work, for example, uh, if people don't find themselves in a situation where they're safe, where they trust people, their learning will be very much reduced because they won't want to take risks.
In since the book, The Fifth Discipline came, what is already twenty years, right?
twenty-five.
Okay. A- Any progress, any additional new ideas coming up from the five disciplines?
Well, that process never stopped.
Mm.
You know, when you write a book like that, you kind of take a snapshot.
Mm.
The river continues to flow.
Okay.
Um, the, the, all the work has always occurred in communities of practice.
Mm.
So if you look at the history and who influenced what, I would say three quarters of the most significant influence comes from what we call practitioners, managers, teachers, people in real settings
Mm. Mm.
who are accountable for producing results.
Mm.
Yeah, there's some influence from different academic sources to be sure, but um, the, the work has always been very much about practitioners.
Mm. Mm.
So the world changes, the, the challenges of practitioners change, so the, the work changes a lot.
Mm. But the concept still the same?
Well, the core concepts in that book,
Mm.
absolutely the same. You know, the importance of vision, personal vision, shared vision, the importance of our mental models.
Mm. Yeah. Yes.
You know, we don't see the world, we see the world through our own lenses.
Mm.
The importance of mental models, the importance of learning together in teams, and obviously the importance of seeing larger systems.
Mm. Okay.
So those core ideas, they're, they've, they've remained the core, but it's like the, the core of a tree.
Okay. Mm.
Outside that inner rings, there's a lot of difference.
Okay. Maybe I can share some of my experience having many, many customers attending my workshop, uh, repeatedly in the different actors, sometimes networking among themselves. You learn a lot from, from them, right?
Oh yeah, absolutely.
<laughs> and, and, and your concept become more clearer
Mm-hmm.
when they, they exercise your idea. Uh, and if it continuing process, they will benefit more.
Yep. Yeah.
Finally, uh, in the five disciplines, do you want them to be related or they can be separate?
Both.
Mm.
Uh, they are distinct, different tools, different methods, but they're very connected. So, you know, you really can't effectively practice systems thinking
Mm. Mm.
without practicing working with mental models,
Mm. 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 Mm.
because you're not just studying a system out there,
Mm.
you're studying something out there that's also reflected in here.
Mm.
So they're very connected.
And finally, in your uh, study of learning organization, are there many new professor or new consultants who, who, who follow your idea and they come up with new ideas?
Ah,
Young, young generation.
I understand. The, um, a lot of the evolution in the last ten years has been to work uh, with multiple organizations. So if you look at the original Fifth Discipline, the focus was on an individual organization.
Mm. Yes.
And in fact, at that time, it was mostly individual businesses.
Mm.
But today, a lot of the kind of projects that people really want to see happen uh, revolve collaboration amongst many organizations.
Ah, okay, networking.
So that's been a big, a big shift.
Mm, mm.
And uh, I think a lot of that is driven by younger people.
So you combine all those organizations together or you do it separately?
Well, um, they have to learn to work together. It depends on the nature of the problem, of course.
Mm, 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 mm,
But if you're dealing with big,
mm, mm,
complex sustainability issues, uh, food and water and energy and all these big issues in the world, uh, it requires many different organizations working together.
mm. And I, I hope uh, your stay in Thailand will be very fruitful. Thank you very much.
Oh, thank you. Excuse me.
สิ่งที่ปีเตอร์เซงเก้ได้พูดถึงใน The Fifth Discipline เนี่ยนะคะกับทฤษฎีการเรียนรู้ของท่านดรจีระเนี่ยต้องเรียนว่ามันคือเรื่องเดียวกันเลยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์หรือหรือน่าดีใจมากที่เรามีกูรูทั้งจากโลกตะวันตกและโลกตะวันออกที่มีความคิดในแนวเดียวกันนะคะ ก็คือปีเตอร์เซงเก้เองจะบอกว่าการเรียนรู้เนี่ยการจะสร้างการเรียนรู้ในองค์กรได้ต้องเรียนรู้เป็นทีมช่วยเหลือกันนะคะ ซึ่งซึ่งท่านอาจารย์จีระท่านก็ได้พูดในทฤษฎี สี่ แอล ของท่านตัวหนึ่งที่บอกว่ามันต้องเป็น learning community แล้วก็ต้องมี learning environment นะคะ แล้วก็มีกระบวนการการเรียนรู้ ซึ่งคิดว่ามันเป็นเรื่องในทิศทางเดียวกันนะคะนอกจากนั้นเนี่ยปีเตอร์พูดถึง
อืม
personal mastery รู้อะไรรู้ให้จริง
อืม
นะคะ ซึ่งท่านจีระเองก็พูดอยู่ในทฤษฎี สอง อาร์ ก็อยู่ในกระบวนการการเรียนรู้ที่ท่านจีระได้คิดค้นขึ้นมาเนี่ยนะคะ เราต้องเรียนรู้มีระบบการมีระบบการคิดด้วยมี mental model ที่ดี แล้วก็มีต้องเรียนรู้จากข้อเท็จจริงอะค่ะ อยู่บนโลกของความเป็นจริง
อืม
แล้วก็คิดคิดอย่างมีเหตุผลนะคะแล้วก็มีเป้าหมายร่วมกัน การเรียนรู้ที่ท่านดรจีระได้กล่าวถึงเนี่ยที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือทฤษฎี สาม แอล ของท่าน ที่ท่านบอกว่าต้องเรียนรู้จากท่านท่านใช้คำนี้นะคะว่า learn learning from pain learning from experience learning from listening อันนี้จะต้องเรียนว่าเป็นการเรียนรู้ที่มีเป้าหมายเป็นการรู้เป็นในทีมอะค่ะ
อืม
นะคะ ซึ่งเราจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันและท่านได้ท่านอาจารย์จีระได้พูดถึงทฤษฎี สอง ไอ ในการเรียนรู้นั่นคือ inspiration กับ imagination ซึ่งตรงนี้เปียกมองว่ามันคือการที่มีถ้าเราต้องมีเป้าหมายร่วมกัน inspire ทุกคนจะต้องมีความรู้สึกอยากจะเรียนรู้ร่วมกันนะคะ
อืม อืม
ถ้าจะกล่าวโดยสรุปก็คือว่านะคะทั้งกูรูทั้งสองท่านคือดรเซงเก้กับท่านศาสตราจารย์ดรจีระเนี่ยท่านมีแนวคิดในเรื่องของการสร้างการเรียนรู้ในองค์กรเนี่ยเหมือนกัน แล้วเปียกก็อยากจะให้คนไทยเนี่ยได้ศึกษาในทฤษฎีของดรจีระด้วยนะคะ ซึ่งมันเป็นทฤษฎีการเรียนรู้ที่อยู่ในแบบในวัฒนธรรมไทยด้วยอะค่ะ
อืม
นะคะเราไม่ต้องไปเรียนรู้จากที่ไหนเลยเรามีนะคะกูรูที่เก่งอย่างของคนไทยอยู่แล้ว ซึ่งก็จะเป็นแบบอย่างของการสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่ดีในสังคมไทยได้อะค่ะ
เข้าสู่ช่วงคิดการไกลนะครับ วันนี้เรามีสนทนากับแขกรับเชิญครับ อาจารย์พิภูรีจันทรกมลครับ สวัสดีครับอาจารย์จ้าครับ ครับ
คุณจ้าสวัสดีฮะ
ครับ เดี๋ยวต้องขอเชิญอาจารย์พิภูรีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแลกเปลี่ยนนะครับ เพราะอาจารย์ก็ได้ฟังบทสัมภาษณ์นี้ด้วยนะครับ แต่อยากถามอาจารย์จีระก่อนครับว่าเป็นยังไงครับความคิดมีความใกล้เคียงหรือว่ามีความ
คือคือก่อนอื่น ผมอ่านที่เซงเก้เข้ามานาน
ครับ
แล้วก็ตอนผมเป็นประธานเอเปกเขาก็ส่ง ลูกน้องเขามาคุย แต่พอได้เจอเขาจริงๆเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าเขามี soft skill มากเพราะว่าเขา
ครับ
บิ๊กก็ทราบนะเขาใช้เวลา สมาธิ
อืม
ตลอดเวลา
ครับ
แล้วก็ ใช้เวลาที่ประเทศจีนเนี่ยเขาเข้าใจ ว่า human resource ซึ่ง เป็นสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ ศักยภาพของคนข้างในอ่ะใช่ไหม
อืม แต่ถ้าภายในของคนนะครับอาจารย์อืม
โดยเฉพาะ ที่ผมประทับใจเขามากในการพูด สองเรื่องนะ
ครับ
ว่า เรียนรู้จากอะไรเขาบอกก็ง่ายๆก็คือ you you คิดว่าเรื่องการเรียนเนี่ยมันสำคัญอะไรต่อ you ต่อชีวิต you อ่ะใช่ไหม
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเขาก็ยกตัวอย่างเด็กเด็กเดินได้อ่ะ ถ้าเด็กเขาอยากเดิน เรียนรู้ก็เหมือนการเดินอ่ะใช่ไหมถ้าเขาใช้คำว่า
ครับ
aspiration ไง
อืม
คือ inspiration นี่คือคือแรงบันดาลใจ แต่ aspiration คืออยากทำอ่ะใช่ไหม
อืม ครับ
คือเราในทำในสิ่งที่มันสำคัญ ไม่ใช่ประเทศสำคัญหรือครอบครัวสำคัญอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ตัวเราอ่ะต้องเห็นความสำคัญซะก่อน
อืม ครับ
ใช่ไหมมันมันถึงจะ สำคัญมันถึงเกิดขึ้นมันก็ถึงเป็นทฤษฎี สอง อาร์ ของผมไง
ครับ
ถ้าเรารู้ความจริง
อืม
แล้วเราเลือกประเด็น ที่เราทำ มันก็จบอ่ะใช่ไหม
ครับ
คือถ้าเราไปเรียนไปเรื่อยๆอ่านทฤษฎีเยอะแยะไปหมดแต่จับประเด็นไม่ได้เนี่ยมันก็ เด็กเด็กไทยมันถึงมั่วไงมันคือมันรู้ไม่จริงไง
ครับ อืม เดี๋ยวต้องถามอาจารย์พิภูรีบ้างดีกว่านะครับ เพราะอาจารย์เนี่ยติดตามผลงานอาจารย์แล้วก็ศึกษาเรื่องแนวคิดอาจารย์มาตลอดครับ Five Discipline นะครับของ Peter Senge เนี่ยกับแนวคิดของดร.จีระเนี่ยมันมีความใกล้เคียงหรือว่ามีความผสมผสานกันยังไงครับอาจารย์พิภูรี
คือเราเราแยกก่อนนะคะถ้าแนวคิดของปีเตอร์เซงเก้เนี่ยท่านก็พูดถึงเรื่องการสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้นะคะ
อืม ครับ
ในวิถี
อืม
แบบของท่านเองนะคะ
ครับ
ซึ่งจะมีความสอดคล้องบางส่วนก็คือ อันดับหนึ่งเลยเนี่ยท่านให้เริ่มจากตัวบุคคลก่อน
ครับอืม
นะคะเพราะว่าองค์กรแห่งการเรียนรู้เนี่ยนะคะ อาจารย์สุภวัฒน์
อืม
มันเกิดเพราะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลง
อือฮึ
ที่มากระทบนะคะมันมีทั้งปัญหา
อืม
อุปสรรคโอกาสต่างๆเนี่ย
ครับ
ถ้าองค์กรนั้นเนี่ยนะคะได้เรียนรู้นะคะมันก็จะเกิดประโยชน์นะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นว่าทุกองค์กรแม้จะมีมีการเรียนรู้แต่บางทีถ้ามันไม่ได้มีระบบนะคะท่านอาจารย์ที่จะมาจัดที่จะมาจัดเก็บแล้วนำไปใช้เนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
มันก็จะไม่เกิดผล
อืม
ในในส่วนรวม
ครับ
ในส่วนบุคคลเนี่ยเป็น step แรก
อืม
มันต้องมีความคิดซะก่อนมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้อันนี้เป็นว่ากันตาม
ทฤษฎีของเขา
ทฤษฎีของปีเตอร์เซงเก้นะคะเมื่อมีความคิดที่อยากจะเรียนรู้พูดง่ายๆตามภาษาท่านอาจารย์บอกใฝ่รู้นะคะถ้ามีความคิดตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะเกิดปัจเจก
ครับ ครับ อืม
ตัวคนเนี่ยได้แน่ๆนะคะเสร็จแล้วพอมาขั้นตอนที่สองของปีเตอร์เซงเก้เนี่ยก็คือเริ่มปรับปรับไปเป็นกระบวนการขององค์กรนะคะแต่อันที่สามเนี่ยพอความคิดเริ่มคล้ายๆกันขององค์กรก็ต้องมาแชร์
อืม ครับอืม อืม
มามามาแชร์ความคิดกันนะคะมาส่วนที่สี่เนี่ยนะคะก็เริ่มคิดเป็นเป็นทีม
อืม ครับ
นะคะส่วนข้อที่ห้าของปีเตอร์เซงเก้ซึ่งเขาถือว่าสำคัญมากนะเขาเขาจะเน้นข้อนี้มากก็คือคิดเป็นระบบ
อ๋อครับ
นะคะคือ system thinking
ครับ
แต่ว่าคิดเป็นระบบของปีเตอร์เซงเก้เนี่ยหมายถึงว่าให้มองทั้งภาพย่อยแล้วก็ประกอบกันเป็นภาพรวมขององค์กรให้ได้
ครับ
ทีนี้พอเรามามองของท่านอาจารย์จีระเนี่ยจริงๆด้วยกระบวนการตรงนี้ท่านอาจารย์จีระทำดิฉันว่านะอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ไอ้ห้าข้อนี้มันเกิดมานานแล้วท่านอาจารย์จีระเนี่ยความที่องค์กรของของท่านคือของเรานี่แหละ
ครับ อืม
จะต้องไปฝึกอบรมคนซึ่งบางครั้งเนี่ยระยะเวลามันสั้น
อืม
เอ่อองค์กรมันยาวถูกไหมคะอาจารย์สุภวัฒน์แต่ว่าท่านอาจารย์จะต้องมีวิธี
ครับ อืม
ที่จะให้ระยะเวลาอันสั้นเนี่ยสามารถที่จะดึงศักยภาพซึ่งเขามีอยู่แล้วเนี่ยนะคะบางองค์กรนะคะท่านอาจารย์เขาเก็บไว้เป็น
ครับ
เค เอ็ม บางทีไม่เคยเอามาใช้เลย
อืม
เอ่อมันมันมันเก็บมันเก็บไว้นะคะก็แต่ว่าท่านอาจารย์ก็จะมีกระบวนการพูดง่ายๆก็คือ
Knowledge Management นะครับอ่า ครับ
สอง อาร์
อืม
ตัวที่หนึ่งก็คือให้ให้รู้จักความจริง
ครับผม
แต่จริงๆในกระบวนการเรียนของท่านอาจารย์เนี่ยคือบุคคลก็ต้องรู้ก่อนปัจเจกมาก่อนนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยท่านอาจารย์มีกรรมวิธีด้วยพูดง่ายๆเราทราบกันอยู่แล้วก็คือ
ครับ
Learn Share Care
ครับ
คือใส่องค์ความรู้ใหม่ๆเข้าไปเพราะท่านอาจารย์ก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าในแต่ละองค์กรเนี่ยเขาได้รับองค์ความรู้ใหม่เหมือนกันหรือเปล่าท่านอาจารย์ก็จะใส่องค์ความรู้เข้าไปก่อนแล้วก็จะมีกระบวนการที่เรียกว่า
ครับ
Learn Share Care
อ่าฮะ
แต่แค่นั้นเนี่ยไม่พอสุดท้ายท่านอาจารย์บอกมันคิดอย่างเดียวมันไม่เกิดมันไม่เกิดความสำเร็จ
ครับ อืม ครับ
ท่านอาจารย์ก็จะกระชับไอ้ความรู้ในคลาสเนี่ยด้วยคำพูดว่า execution
อือฮึ
คือจะต้อง turn idea into action
คุณผู้ชมครับ ทฤษฎีนะครับ ถึงแม้ว่าจะดีมากแค่ไหนนะครับ <coughs> แต่ถ้าเกิดว่าไม่นำมาใช้ปฏิบัติจริงแล้วเนี่ย ก็เป็นแค่ทฤษฎีในกระดาษนะครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะได้ข้อมูลความรู้ที่ดีๆในวันนี้นะครับ จากทั้งปีเตอร์ชังเก้ แล้วก็แนวคิดของอาจารย์ดรจีระนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้นำไปใช้ประโยชน์บ้างนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะครับ ช่วงหน้ามาติดตามในช่วงอ่านหนังสือดีๆครับ เข้าสู่ช่วงอ่านหนังสือดีๆครับวันนี้พี่จ้ายังอยู่กับเราด้วยนะครับอาจารย์ครับวันนี้หนังสือเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์
คือคุณบิ๊กจำได้ไหมตอนเฟอร์กูสันเซอร์เฟอร์กูสันเขาเขียน
ครับ ครับ
เรื่อง leadership อ่ะ
อเล็กเฟอร์กูสันนะครับอ่าครับ
เขาไปพูดที่ Harvard ด้วย
ครับ
นะ และหนังสือเล่มนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่านักธุรกิจส่วนใหญ่เอาไปใช้
ครับ
คราวนี้ผมก็เลยไปได้หนังสืออีกเล่มหนึ่ง ชื่อว่า Golden Rules มันน่าสนใจก็คือ
ครับ
คนจะเป็นแชมป์โอลิมปิกอ่ะ
อืม
ส่วนมากเขาจะได้เหรียญทองใช่ไหม
ครับ
เหรียญทองโอลิมปิกนี่สุดยอดมั้ย
สุดยอดมากใครก็อยากได้ครับอาจารย์นักกีฬาอืม
เออใช่ไหม แล้วเคยได้ยินไมเคิลเฟลป์สใช่ไหม
ครับอ่าครับนักว่ายน้ำใช่ไหมครับอาจารย์อืม
เขาเขาแข่งมาแล้วสี่ครั้งสิบหกปี
ครับ ครับ
ได้เหรียญทอง คนเดียวเนี่ย สิบแปดเหรียญ
มากที่สุดในโลกเลยก็
แล้วก็ได้เหรียญเงินอีกประมาณสี่เหรียญ
ฮะ ครับ
แล้วคนที่เขียนถึงเขาเขาเป็นโค้ช
อ๋อ
คุณลองคิดดูนะท่านผู้ฟังฮะคนที่เป็นโค้ช
ครับ อืม
ไมเคิลเฟลป์สเนี่ย
ครับ
แล้วทำให้เขาเป็นเลิศเนี่ย
อืม
เวลาเราพูดถึง vision เนี่ย เรามักจะพูดว่าคนนี้ต้องเป็นองค์กรนี้ต้องเก่งในระดับอาเซียนอะไรเงี้ย
ฮะ
มันเป็นคำพูดที่มันไม่ค่อยชัดอ่ะ
ครับ
อย่างผมถ้าผมเป็นนักเรียนเทพศิรินทร์ผมต้องชนะจตุรมิตร
อืม
หรือถ้าผมเป็น มาริโนมันก็ต้องชนะแชมเปี้ยนลีกใช่ไหม
อืม ครับ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราต้องเรียนรู้คราวนี้เวลาเราน้อย กฎสิบข้อของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมพูดเสร็จจะให้คุณจ้าเขา
อ่ะมีอะไรบ้างอาจารย์อืม
เขาฟังเขาบอกว่าอันแรกเนี่ยนะบิ๊ก ทุกคนต้องเซตเป้าหมายก่อนหรือ vision
อ่าต้องมีเป้าหมายชัดเจนครับผม
ใช่ไหม ต้องมี เหมือนเหมือนโค้ชคนเนี่ยก็ต้องมีเป้าหมายเสร็จแล้วต้องมีทัศนคติ
ครับ อืม
ที่จะไปสู่เป้าหมายอันนั้นให้ได้อันที่สอง
ครับ อืม
และอันที่สามเนี่ยอย่าทำตัวแบบ comfort zone
อ่า
ไปเรื่อยๆต้องกล้าเสี่ยง
ต้อง challenge อ่ากล้าเสี่ยงอย่างเงี้ยนะครับอืม
เช่นคนนี้มีความรู้สึกว่าเช้าชามเย็นชามก็ต้องบอกฉันคุณต้องไปให้ได้นะฮะ
อ่า ครับ
เสร็จแล้วต้องให้ vision เนี่ยอยู่ในใจทุกวัน
อืม
ไม่ใช่ติดไว้ข้างฝาเขาว่า
ครับ
live vision every day
อืม
นะฮะเสร็จแล้วก็ทำงานเป็นทีม
อ่าฮะ
นะฮะแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจกับแรงจูงใจระยะยาว
ครับ
นะฮะ เสร็จแล้วก็ เวลามีอุปสรรค
อืม
เวลามี pain มี adversity เนี่ย
ครับ
เอาชนะมัน
ให้ก้าวข้ามไปอ่าครับ
นะฮะเช่นวันนี้ไมเคิลเฟลป์สมีความรู้สึกว่าไม่เอาแล้วครับเหรียญทองผมขอเหรียญเงินพอวันนี้ก็กดดันนะฮะเสร็จแล้ว
อ่า
ทำงานด้วยความมั่นใจ
ครับ
นะฮะ
อืม
และสุดท้ายก็คือถ้าชนะแล้ว ก็อย่าเก็บไว้คนเดียว
อืม
celebrate
อ๋อต้องเฉลิมฉลองด้วยครับอืมครับ
ฉลองกันมาใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยผมอยากให้เป็น แนวของ กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่อย่างอย่างเมื่อเร็วๆนี้เราไปที่มอ
ครับ
ถ้าเขาอ่านอันนี้เนี่ย เขาก็จะมีความฮึกเหิมใช่ไหมถ้าไปพูดทั่วๆไปว่าผมจะเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของอาเซียนอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
ผมจะเป็นนักวิจัยดีเด่นเงี้ย
ครับ
ผมว่าฟังแล้วมันมันไม่ค่อยชัดอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมผมคิดว่า
อืมต้องชัดเจนลงไปครับอืม
กีฬาเนี่ยมันมันมีข้อดีอย่างนะก็ก็คิดว่าเผอิญคุณจ้าเขาจะเขียนหนังสือ
ครับอืม
เกี่ยวกับการพัฒนาบุคลากร แนวของผมอ่ะก็เลยอยากให้เข้ามา
ครับ ก็เป็นหนังสือที่แนะนำนะครับ คุณผู้ชมลองไปหาอ่านนะครับ หนังสือชื่อ The Golden Rule ครับ โดย Bob Bowman นะครับ แม่วันนี้สนุกสนานนะครับ ได้คุยกับอาจารย์พิภูรีด้วยนะครับ ช่วยกันสนทนานะครับ เวลาของรายการวันนี้ก็หมดลงแล้วครับ ผมอาจารย์จีระอาจารย์พิภูรี พร้อมทั้งทีมงานทุกท่าน ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ